เล็กๆพอมึงไม่ต้องจับ
เออเออ
มันช่วย
ไม่ไม่จะด้วยน่ะ
มันช่วย
มึงจะยกใส่หนาก่อ
มันช่วยหนาบ่ได้เพราะว่า มันช่วยบ่ได้เพราะฉะนั้นห้าการคนละคำก็จับเราแล้ว
เออเออ อืม
เลิศ
นุ่มละมุน
ดีค่ะทุกคน ปากดังบ่ได้เด้มื้อนี้
แม่
พบกับช่องเอมี่ชาแนล แล้วก็ช่อง
สตรองสตรองค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะสองเอ๋ยน้องสองสีค่ะ มีภารกิจที่ต้องทำนะคะเนาะ
ภารกิจลับเลย
ภารกิจอันยิ่งใหญ่ อันนี้เขา
มาก
บอกพูดดังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวข้างนอกได้ยิน
โทษนะ
เพราะว่า
มีคนอยู่ข้างๆห้อง
วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย
วันนี้วันเป็นวันเกิดพี่
วันพุธ
วันพฤหัส
วันพฤหัสเหรอเออเออวันเที่ยงคืนแล้วเนาะตอนว้าย
แป๊บแป๊บ
ใคร
เจียมหรือเปล่า
กำลังวางแผนอยู่
เจียมอยู่ที่หอกับเจียมปิดไฟ เจียมเพิ่งเดี๋ยวไปซื้อมาก่อน
เออหรือว่าเขาจะแกล้งเราบ่ฮึ
อืม
แกล้งเราบ่เอาเออแกล้งไงดีวะ
อืม
แกล้งเอาอะไรใส่อยู่ข้างใต้เอางูปลอมเหรอเฮ้ยไม่มีอ่ะ
ไม่มีหรอก
ตอนนี้กำลังวางแผนกันค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวนั่งจะได้ เดี๋ยว
อืม
ฉันจะทำใจทางเขาเลย
โอเคโอเคโอเค ทุกคน
เดี๋ยวได้เดี๋ยวแพน
มื้อนี้เออเฮายังบ่ทันได้บอกกันเลยว่ามื้อนี้เฮาจะมาเฮ็ดหยัง
พูดแพนนี่พูดเป็นคนเบา แมนวันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์พี่เปียวนะคะ
เซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เปรี้ยวนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วคือวันที่27 สิงหาพี่เปียวว่าเป็นงานวันเกิดพี่เปียว
แม่นเป็นวันเกิดพี่เปรี้ยว
แล้วทีนี้น่ะเราไม่ได้เตรียมเค้กเราจะแบบแอบแอบ
มันบ่ได้ซื้อมาก่อนแหมลืมอ่ะอืออันที่จริงเราก็ไปเรื่องอยู่เดะ
แม่น เพราะว่า เราคิดบ่พอไงแล้วพอนี้เราได้คิดพอว่าอ๋อวันที่27งานวันเกิดพี่ก็เลยว่าเออ
อืม เออนั่นล่ะ
ก็เลยว่าอ่ะเอมี่ปะไปแกล้งพี่เปียวหรือไปเราจะไปเซอร์ไพรส์เนาะอาจจะบ่มันเค้กก้อนใหญ่เพราะว่าบ่มีหม้องซื้อค่ะมันอยู่บ้านนอกมันอยู่บ้านนอก
จะ ใช่มันบ่มีหม้องซื้อตอนนี้คือมัน ถึงมีหม้องซื้อก็ซื้อบ่ได้ค่ะตอนนี้มันดึกแล้วค่ะ
แม่น มันตอนนี้มันเที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วทุกคนเฮาก็สิแอบแบบว่าไปซื้อขนมนำร้านค้า
แม่น เออแบบเค้กอัน
แบบเค้กน่ารักน่ารัก
เค้ก ขนมปังแบบยูโรอันละ5 บาทอิหยังก็ว่ากันไป
แล้ว มื้อเช้าเฮาจั่งสิ
แม่น
เฮาจั่งสิเซอร์ไพรส์อีกแต่ว่ามื้อนี้คือสิเฮ็ดให้เราเฮ็ดให้พี่เปียวรู้ว่า แบบมีคนมาเซอร์ไพรส์เพิ่นตอนเที่ยงคืนจั่งซี้แหมพี่น้องแบบ
เออเออแม่น
ตื่นเต้นแทนเด้อ
เออบ่แม่นเลาสิให้บ่สู
อุ๊ย
เขินอะ แบบว่าเออเอาอีกแล้วบ่สูมื้ออื่นวันเกิดสิว่าไปกินนั่นกินนี่อีก
แม่น เอาก็อันนั้นเรื่องของเราแต่ว่าเอาเวลานี้ไปก่อนเพราะว่าเราก็สิอาจบ่คิดบ่พ้อดอกว่ามื้อนี้เวลานี้หมู่อาจจะนอนเบิดแล้วจั่งซี้แหมแต่ว่า
เอออาจจะไม่มีใครสนใจเนาะ
ใช่แต่ว่าก็สิมีผีบ้าสองตัวสามตัว มาจากหลับจากนอน
อุ๊ย แล้วมันเกิดอีกแล้วบอกอุตส่าห์ว่ามื้อนี้จะกินเป็นมื้อสุดท้ายแล้วไปกินหมูจุ่มมา
นั่นแหละว่าบ่ถาไปกินมื้อนี้ตื่นเช้าจังซี่แหมไปเถอะแล้วมันสิเดือ
โอเคค่ะทุกคน
โอเคเดี๋ยวเราจะ
เราก็จะไปทำการซื้อขนมนะคะเนาะ
แม่นค่ะ
ไปซื้อขนมแล้วก็จะไปจัดจานจัดเค้กต่างๆนานาเนาะ
แม่น เยีย
ทำไมเราไม่แกล้งเราวะ
แกล้งอะไรเรา
บ่มีแนวแกล้งคือแนวแกล้งบ่ออกเนาะว่าสิแบบว่า
กับแก่ <laughs> ก็สิมาโดดบ่
ให้เรา กินแซนด์วิชแล้วเราเอาพริกยัดไว้ในแซนด์วิชกันเลยกินโอ๊ยโอ๊ยเลิศเลิศเลิศ
เอมมี่เท่าไหร่มากเลย
เอากะปิใส่ เออได้อยู่โอเคค่ะพี่น้อง
โอเค
เราไปเจอกันตอนอัน
ติดตามเลยคลิปนี้เด็ดมากติดตาม
เราไปรอติดตามนะคะ โอเคค่ะไปซื้อขนมพอได้พี่น้อง
ไปเลยค่ะ
ไปซื้อขนม ไปหมด อุ้ย ฝนกระตกพี่น้องเบิ่งที่เราคุณนะไม่เป็นไรงานนี้เราสู้ตายค่ะเพื่อพี่เปรี้ยวค่ะ ปูเปรี้ยวสรวย
ปากอะไร
แต่ว่าตอนนี้เที่ยงคืนแล้วไม่รู้ว่าร้านค้าไหนจะเปิดให้เรานะคะ หอร้านค้าแล้วค่ะพี่น้อง
แม่จ้า
หอร้านค้าแล้วร้านค้าสหกรณ์
ของแม่ค่ะ
บ้านหินเหล็กไฟนะคะ
นี่
นับเหรียญรุ่นนับเหรียญเด้อ รุ่นนับเหรียญนะคะ
อยากซื้อขนม
เพราะว่าน้องเอมมันบ่มีเงินน่ะไม่มีตังค์แล้วเพราะว่าน้องเอมจ่ายค่าอันนั้นไปหมดแล้วจิ้มจุ่ม ก็เลยบ่ได้กดเงินสดนะคะเนาะ เอา5 บาทก็พอเนาะ ขนมปังอันยูโรก็ได้ตัวยูโรหรือว่าจะเอาอะไรดีขนมปังอันละ5 บาทมันเป็นไส้หมูหยองก็ได้นะ นี่ค่ะ ในงบ20 บาท20 บาท ไม่เป็นไรนะคะไม่ว่าจะของมากหรือของน้อยไม่ว่าจะราคาแพงหรืออะไรต่างๆนานาเพราะว่าถ้าเราให้ด้วยใจก็จะเป็นของที่มีคุณค่าค่ะปรบมือค่ะ ซื้อเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราได้โดนัท2ก้อนและก็อันคุกกี้หมักกระบอก
มาก
อุ้ยขออภัยในความมืดนิดนึงนะคะเพราะว่าน้องเอ็ม ถ่ายในมุมมืดนะคะเบิง มาดู
นี่ค่ะ
สิ่งที่เราได้นะคะ
คุกกี้มันกระบอกกับขนมโดนัทดัก
คุกกี้หมักกระบอก
พี่น้องเทียนกับเทียนเหลืองพร้อมเด้
เป็นอย่างก็เออว่าคุกกี้หมักกระบอกยายเปียผ้าเอิญ
เราเป็นคนบอกเองเราเดี๋ยวว่าคุกกี้มันกระบอก
เออ เพราะอย่างเพราะว่าอันมันจะมีอันอัลมอนด์อยู่ข้างหน้าแบบมะม่วงหิมพานต์
ใช่ แมน
แล้วมันแล้วนึกว่ามันหมักกระบอก
แมน
เราก็เลยเอิญ โอเคค่ะเราก็จะไปทำการอัน
ไปครัวเนาะ
แปลงโฉม
แมนแปลงโสม
โดนัทของเฮา
เนี่ยค่ะ
เราจะต้องแกล้งนะเราต้องแกงหม้อใหญ่
เลิศ
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะ
ว่าแล้วค่ะตอนนี้ เข้ามาในสู่ครัวของเรานะคะ เป็นไงล่ะ อุ้ยเอาจานที่มันสวยๆอ่ะ
สวยแล้ว
เอาจานที่มันแบบปังๆหน่อย
จานไหน
จานสีชมพูได้ไหม
นี่แบบสีขาวเหรอ
นั่นเบิ่งนั่นน่ะสีชมพูเข้มๆนะ อุ้ยอันนั้นแห้งบ่สวยเลย
ไม่ไม่สวยสวยก็
อุ้ยเอาอันนี้ก็ได้ตัวนี้แบบเป็นนั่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 นแปะน่ะเออเลือกจานแบบจานแปะๆนี่แหละมันเลิศ โอเคค่ะเข้ากลับมาเบิ่งเข้าสู่กระบวนการแผนอันชั่วร้ายของเราได้ พี่ตัวเล็กก็กำลัง ผ่าไส้ขนมปังนะคะ อุ๊ยมึงอย่าเอาไส้หลายเลยดู
บ่ได้ดอก
อย่าแกล้งเราหนักหลายเด้อ น่าสงสารอ่ะอุ๊ยมันหลายเกิน เอาแบบพ่อเด็ดรสชาติกับพ่อแล้วอย่าเราหักแตกไปสู่
เอาใครเดียว
แล้วสิกินถือฟังอยู่บ่ทายหลังมึงก็ได้
เดี๋ยวนะ
ทาลงไปเลยค่ะ สูตรพิเศษ เพื่อพี่เปรี้ยว
เพื่อกันไว้เพื่อเรากินบ่ถือฟัง มันก็ไม่กินหรอกมันก็ไม่กินขนมปังอยู่อีก
เหมือนมีความแบบช็อกโกแลต
ก็สั่ง
นี่ ทำเป็นลูกเค้กนะคะแล้วก็จะเอาคุกกี้มากระบอก เรียงรอบๆเรียงรายรอบๆค่ะ <laughs> น่าสงสารพี่เปรี้ยวจังเลยอ่ะทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
อย่า หาทำ
เป็นตาแสบดีล่ะ อุ้ยเลย เตรียมน้ำไว้ให้แล้วน้ำมาเธอเราหักแตก จะเตรียมน้ำไปเผื่อด้วยนะคะเผื่อเราหักแตก อุ้ยเรามีกับไฟไหม อันนี้ก็จะเป็นราย เป็นนางมารร้าย ว้ายเอาเหลี่ยมเดียวพ่อ
อะไรอ่ะ โอ้ยอีนอกปากไปอยู่ป่ะ
ปักใส่ ปักใส่ ปักลงมา เล่มเดียวนะคะ เล่มเดียวคือยืนหนึ่งค่ะยืนหนึ่งในความงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แผนอันชั่วร้ายของเรานะคะ โอเคค่ะพี่น้องเข้ากับสมิปปุ๊กพิรดามารวมทีมงานพร้อมนะคะเนาะ โอเคค่ะเราไปเจอกันที่หน้าห้องพี่เปรี้ยวเลยนะคะ ว่าเราสิมีอาการเป็นจังไดว้ายฝนตกแล้ว
พ่อค่ะเบียร์ขวดหนึ่งนี่นะ ไม่ได้ไปซ้อมเต้นเลย
Birthday to you Happy birthday to you.
เอาอยากไม่ทำมีผม โอ้ย
Happy birthday, Happy birthday
Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. เอาไฟไต่เอาไฟไต่
<laughs>
ขอบคุณค่
แล้วก็ร้องแบบเซอร์ไพรส์
ขอบคุณนะคะ
แม่อธิษฐานแล้วก็เป่าเค้กสิแม่
ขอบคุณทุกคนนะคะ
อธิษฐานเลย
ความใจบนอนกูซะเนาะ
บึ้มลงอีกนะคะ
ไม่
<laughs>
อ่า
อธิษฐานเราสวดมนต์ขนานไปไหมเนี่ย
เอาพออะไรอย่างไงขอปังๆให้
เดี๋ยวนะเดี๋ยว แล้วหนูขออย่างหนึ่ง
เออ
ตากฝนไปซื้อต้องกิน
แมนยู ส้มฉันอุตส่าห์ตากฝนไปสื่อมากมาหันเลย
เอาเอา เอา
<laughs> ต้องกินไหมแม่
ต้องกินต้องกินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ใส่ผ้าทำไมอ่ะ
มันอันนี้ไง
ต้องกินไหมเออ
เวสโปอยู่
ต้องกินไหม
หมดแน่นั่นนี่เพิ่งกำลังหนีบผมอยู่แม้อาบน้ำมากันแล้วโอ้ย
ต้องกินไหม
ก่อนนอน
ต้องกินไหม
จะกินแล้วไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องขอบคุณทุกคนนะ
ต่อแหล ต่อแหลแล้วว่าจริงใจมึงอ่ะ
แกว่าเงียบเหรอเงียบเงียบอยู่
แมทธิวก็ยัง
ชิม
ไม่
เอามาให้เปรี้ยว
อ๋อจะชิม
ไม่ยัง
เนาะขนาดกำลังแกขนาดนั้นน่ะ
แม่ต้องชิมอันใหญ่มาอันเล็ก
ใช่ต้องกินอันใหญ่มาอันเล็ก
มาถึงจะแบบว่าเออ
ต้องกินให้หมด
นุ้ย
ต้องกินคนเดียวหมดนี่นะ
ใช่
ถ้าลดน้ำหนักอยู่ในล่ะ
แมน
ไม่
เอาแม่
เอาอุตส่าห์ไปซื้อ
อุตส่าห์ไปซื้อ
ไม่ได้กินขนมเทียนอ่ะ
ไม่
กินเทียนเหรอ
พี่เฉียน
ไม่แต่อีที่เขาขีดไป้ซื้อคืออันใหญ่นะ
ไม่ได
เออใช่
แม่แม่จะมากินอันเล็กได้ยังไง
แมนยู นี่แม่หยิบไป
เออ
เอา
เลย
ไม่ให้แกหยิบมาจริง
ให้เอาป้อนก็ได้
เอาให้ป้อนดีกว่า
เออต้องป้อน
เออให้ป้อนให้ยายพึ่งป้อนแม่พึ่งป้อน อีพึ่งป้อน
อะไรอันใหญ่หรอ
อันใหญ่ใช่
อันใหญ่ใช่
เร็วๆพี่กินแล้วพวกหนูก็จะกินตามพี่พอเราชิมก็ได้
แม่
แต่ว่าคุณลดน้ำหนักอยู่เล็กๆพอมึงไม่ต้องจับ
เออเออ
มันตัว
ไม่ไม่หยุดด้วยนะ
มันตัวหนาบ่ได้เพราะว่า
มึงยกสินะโก
มันตัวบ่ได้มันจะห้าการคนละคำพอจับเราแล้ว
เออ อืม
เลิศ
นุ่มละมุน แม่ เออ โอ้ยมีกับแม่
เอาจริงๆนะ เอาจริงๆนะเมื่อกี้นี่ฮัน กูซองมึงแล้วเมื่อกี้กูซองมึงแล้วกูได้กินตำหนังที่ไหนกูซีมก่อน
ไม่อย่างนี้กับพี่ไม่อย่าง ซึ่งเรื่องดีใจแล้วทั้งดีเหรอ
เอามันจะ
แม่นี่คือขาดมาถึงคือจะไปนะ
เดี๋ยวแล้วกัน แต่กะปีกับเขาไปลองเลย มันก็ให้เกียนมันก็นัวอยู่
ฉันมาอยู่ โดนัท
แก้วของพี่กะปิ
อันนี้มาแต่
กูก็ได้เป็นคนแกง
เรื่องกับจอมโจหรือเปล่า
เบิ้งไม่เอา
มึงอย่ามาป้อนกันอย่างมาเอาเป็นเพื่อนกันเลย
โอ๊ย มันเกิดไปสุขสันต์วันเกิดนะคะ
แซ่บไหมแม่
เค็ม
ไม่ไง ถ้าเซอร์ไพรส์ธรรมดามันจะไม่เซอร์ไพรส์
เออมันจะไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยกินแบบ พรุ่งนี้ค่อยกินอะไรอร่อยก็อร่อยก็ได้
วันนี้แหละเนาะถ้างั้นก็
อุ้ย
ที่แรกลืมมาเด้ก็เลยสุดอิ่มเอ็มวันนี้วันที่27เด้
เออ
คุยกันสองคน
ปีอีนี่
เอาไม่กินเหรอ เอากระบอกก็
เอาหมากกระบอกก็ได้แม่นี่
แล้ว
แล้วเราแพงไม่มีอะไร
ไอ้ของมันยังจะอีห้ามือ
แสดงว่าวันนี้ตอนเย็นเราก็ต้องรีบเลี้ยงสิ
จริงเหรอเออ
เปรี้ยวจะเลี้ยงเหรอ
อุ้ยอุตส่าห์ซื้อไข่หมักเด้อ ดูเวลาค่ะ ทุกคนนอนค่ะ ตอนนี้ดูเวลา
น้องมันสาวให้จะไม่เห็น
นอน
มันคือผู้หลังอ่ะ
ผ้าฉันน่ะผ้าฉันคลานมันนี่ละฝนกับตกตกบันนี้เปียก
มันแบบ มันติดยังไงไม่รู้มันติดตรงไหนจมูกอ่ะ มันตัวหนา
เอากูไม่ได้เป็นคนเห็นอีเปียว
มันจะให้นะที่จะบอกให้เนี่ยเด็ก
ให้ยังไงให้ยังเข้มให้ยังซื่อ ได้มึงมันได้
แม่มันก็ละมันก็เลิศอยู่
ไม่ได้ตั้งตัวแบบ
เอาแม่ที่ฟื้นแล้วเหรอลูก
ไม่ตั้ง
ก็จะซ้ำอยู่ที่มือ
รู้สึกยังไงที่โดนแกงคะ
แต่ว่าเนื้อนอกใส่มาซื้อให้กินแบบก็ว่ากินแบบตากฝน เตรียมมาดีดีเนาะ เดี๋ยวจะมาซ่อนกล้องไว้
แผนไผจะมาแผนไผเอาให้ที่ถามว่าแผนใคร แผนใคร
อ๋ออีแมทธิว
บ้า
เอาให้ทายว่าแผนใคร
มึงเปล่า
ว้าย เรื่อง
โอ้
ว่าจะมากูรสูเรามึงอยากก็ตู่แต่ฉัน
birthday นะอาจจะเป็นของคนอื่นแต่มึงอาจจะเอาตั้งแต่แยกอีก
สู่พวกแม่กูไม่ได้หูเลย
มันเศร้าอ่ะมันบอกเศร้าจะเชื่อนะมึงมันแบบที่ปาก
อีเอ็มไม่อยากมาเป็นคนเขิด
เราจะไม่บอกว่าใครเป็นคนคิดแผนนะคะ รอดูในคลิปนะคะ
เอมี่เขาทำหรือเปล่าว่าเอมี่ก็มีความคิดที่แบบว่า
ไม่ มันไม่ร้ายขนาดนั้นหรอกแม่
โอ้แม่
ถ้าเป็นกูนะกูไม่ใส่กะปิกูใส่ปลาแดกเป็นตอน
เว้ย
มันไม่ได้โป๊หรอก
ขั้วบ่มีประแดก
อยากก็เห็นคน
ผู้ใดต่อไปมันเกิดผู้ใดต่อไปมันเกิดผู้ใด มันเกิดฉัน
มันเกิด
นะไม่ได้สิพิธี
มันเกิดเจ้า
โอ้ตาย
ตายแท้เจอแท้
ที่แน่ๆวันนี้ก็ต้อง
เขายังงงฉันบ่มักอีหยังเลยบัดนี้
อ่ะให้แม่ใหญ่ปิดคลิปค่ะ
เพื่อนก็อวยพรเพื่อนหน่อย
เอออวยพร
นั่งสี่มือ
ดมเลย
นั่งสิเดี๋ยวนั่งก็อวยพรล่วงหน้านะคะ
ครับอย่างมา
โอ้ยเปียก Happy birthday นี่ค่ะขอให้เปียกมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเดี๋ยวมันอย่างมือ
อันนั้น <laughs> เปิดร้องหน่อยค่ะ
มึงจะเห็นไหน
เขาเกแบง
ร่ำรวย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 บริโอนจะนี่ไปนี่
ไม่นี่มันจะเป็นมีถุงเงินวันนี้มันจะเป็นวันถุงเงินไหนมึงมันก็ต้องแบบเพื่อนนิดนึงกับเปิดนั่นสิเย็นเอาดอกสิเย็นเอาสิพี่เหมา
จะพี่บอกไม่เอา คือเอาง่ายแต่สัว เป็นกำลังใจให้ทุกคนในทีมงานด้วยนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ใช่โดนแกล้งอีกแล้วโดนแกล้งทุกสิ่งทุกอย่างเลย
วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเพื่อจะเลี้ยงเครื่องดื่มนิดหน่อยนะคะ ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ถ่ายรูปรวมหน่อยถ่ายรูปรวม
บ๊ายบายค่ะ
มาถ่ายรูปรวม
เอาทำไมไม่เห็นแมทธิวเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ